ในหมู่บ้านที่ถูกขนานนามว่า บ้านผาหลบ แห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา ห่างไกลจากอารยธรรม
ช่วยด้วย มีคนตาย
ใครเหรอลุง น่ากลัวจริง
ช่วยด้วย มีคนตาย
ว้าย ที่ไหนกัน
เมื่อศพแรกโผล่ขึ้น เป็นลุงคำดี ชายวัย 60 ปีที่บ้านข้างๆวัด
ดูจากลักษณะศพ เวลาตายประมาณ 6 ชั่วโมงที่แล้ว รอยช้ำที่คอบ่งบอกว่าถูกมัดคอด้วยเชือกหรือผ้า แต่ไม่ใช่สาเหตุตาย
ที่สำคัญมีบางสิ่งถูกทิ้งไว้ในปากศพ รูปถ่ายเก่าๆหนึ่งใบ
นี่มันรูปของฉันกับตำรวจหญิงคนนั้น ในงานชันสูตรศพเมื่อ2 ปีก่อน ในคดีหมอฆ่าที่กรุงเทพ
แพรดาวเสียงตัวสั่นด้วยความตระหนัก เธอรีบเก็บรูปของเธอใส่ในกระเป๋า
ใครกันแน่ที่ตามล่าฉันมาตลอด2 ปีนี้ ใครกันแน่ที่รู้เรื่องในห้องเก็บศพคืนนั้น ใครกันแน่ที่รู้ว่าฉันเห็นดร.วิชยาฆ่าคน
และที่สำคัญ ใครกันแน่ ที่รู้ว่าเธอหนีมาซ่อนตัวที่นี่ ใครรู้ ใครกันที่รู้ประวัติของเธอ
ชื่อฉัน แพรดาวชัยประสิทธิ์ อายุ 25 ปี อาชีพปัจจุบัน สัปเหร่อ แต่ในอดีต ฉันเคยทำงานอื่น งานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ จนกระทั่งวันหนึ่ง
มีบางอย่างเกิดขึ้น บางอย่างที่ฉันไม่ควรเห็น บางอย่างที่ทำให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่ฉันเห็นในคืนนั้น ไม่มีใครเชื่อว่า คนที่ทุกคนเคารพสักการะ สามารถทำสิ่งอื่นได้นอกจากสิ่งที่โลกเห็น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการลบตัวตนเก่า แล้วเริ่มต้นใหม่ที่บ้านผาหลบแห่งนี้
แล้วเขาก็เดินเข้ามาในชีวิตฉัน เหมือนลิขิตที่เขียนไว้นานแล้ว ร้อยตำรวจเอกนาทีรุ่งแสง ชายหนุ่มผู้ตามล่าคดีฆาตกรรมข้ามจังหวัด อายุ 29 ปี ใบหน้าเฉียบคม ดวงตาคมกริบ แววตาของเขาเหมือนเคยเจอฉันที่ไหนมาก่อน แต่เขาจำไม่ได้ และฉันเองก็ไม่อยากให้เขาจำได้
สวัสดีครับ คุณเป็นสัปเหร่อที่นี่หรือครับ ผมร้อยตำรวจเอกนาที กรมตำรวจภูธรจังหวัดเลย ขอโทษนะครับ แต่แปลกจริงๆ ผู้หญิงสวยๆแบบนี้มาทำงานกับศพ ไม่กลัวเหรอครับ
ศพไม่พูดโกหกหรอกค่ะ ต่างจากคนเป็น และที่สำคัญ ศพมิทรยศใคร
คือผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ ใบหน้าคุณมันคุ้นๆแปลกๆนะ
ผิดคนแล้วค่ะ ฉันไม่เคยออกจากที่นี่มาตั้งนานแล้ว
เจออีกแล้ว เจออีกศพแล้ว อยู่กลางหุบเขาข้างๆใกล้ลำธารน้ำ
ลุงสมชายหายไป3 วันแล้ว
แล้วศพแรกก็ปรากฏขึ้นกลางหุบเขาลึก ศพที่ไม่มีใครกล้าแตะ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ยกเว้นฉัน กลิ่นนั้น กลิ่นความตายที่คุ้นเคย มันบอกทุกอย่างที่ตำรวจไม่รู้ ทุกสิ่งที่สายตาธรรมดามองไม่เห็น
ลำคอถูกบีบกดจนหัก รอยเล็บบนแขนซ้าย และที่สำคัญ
รอยสีน้ำเงินจางๆ บนข้อมือข้างใน นี่คือรอยฉีดยา ยาสลบ ฆาตกรทำให้เหยื่อสลบก่อนฆ่า และฆาตกรคนนี้ยังคงหนีไปได้ไม่ไกลหรอก
แพรดาวคิดในใจ
ฉันรู้สึกได้ว่า เขากำลังมองอยู่
นี่เธอเป็นใคร ชาวบ้านออกไปนะ อย่ามายุ่งกับคดีของตำรวจเลย กันเอาไว้ ใครก็ได้ ปล่อยมาได้ไงเนี่ย ยุ่งจริง ๆ เดี๋ยวทำลายหลักฐานหมด
ผู้กองครับ เธอเป็นสัปเหร่อของหมู่บ้านครับ ผู้ใหญ่บ้านแนะนำมาครับ
บ้าเหรอ ออกไปแค่สัปเหร่อปล่อยเข้ามาได้ไง อะไรกัน แค่นี้ไม่รู้เรื่องหรือไง มันเป็นหน้าที่ตำรวจนะ ก็แค่ช่างแต่งหน้าคนตาย
เออ ก็จริงนะ ไม่รู้มาจากไหนน่ะสิ
ตั้งแต่เธอมา หมู่บ้านเราก็เริ่มมีคนตายเยอะขึ้น
นี่เธอ พูดไม่รู้เรื่องหรอ มายุ่งไม่เข้าเรื่อง เชิญค่ะคุณ ออกไป เกะกะตำรวจเขาจะทำงานกัน แค่คนจัดงานเรื่องศพธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องมาอวดฉลาด
ถ้าตำรวจทำหน้าที่ได้ดีพอ ศพลุงสมชายคงไม่เกิดขึ้น และคงไม่มีศพต่อไป ฆาตกรคงจับได้แล้ว
เอ๊ะ เธอ พูดอะไรนะ นี่ ใครก็ได้มาทางนี้ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ผู้กองครับ มีสายเข้าครับ
งั้นเธอจัดการยายนี่ที ฉันยุ่งอยู่
นี่ หนูออกมาเถอะให้ตำรวจเขาทำงานกัน หนูอย่ายุ่งเลย
นทีพึมพำ
แพรดาว คุณใช่คนที่ผมคิดไว้หรือเปล่านะ จำได้แล้ว ใช่จริงด้วย ในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องครั้งนั้น หมอฆ่า เมื่อ2 ปีก่อน มีหมอชันสูตรผู้หญิงคนหนึ่งที่กล้าเปิดโปงความจริง หมอคนนั้น ใช่ใช่ เธอชื่อดอกเตอร์นริศราชัยประสิทธิ์ หมอชันสูตร ระดับประเทศ เคยได้รับรางวัลแพทย์ดีเด่นแห่งชาติด้วย
ผมรู้แล้ว คุณคือเธอใช่ไหม
คุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ ฉันแค่
อะอย่าปฏิเสธ ผมจำได้ วิธีการตรวจศพของคุณ ความชำนาญในการอ่านร่องรอยบนศพ การวิเคราะห์สาเหตุการตาย นี่ไม่ใช่ความรู้ของสัปเหร่อธรรมดา นี่คือความสามารถของหมอชันสูตรชั้นเลิศ ดรนริศรา หรือแพรดาวใช่ไหม คุณเป็นนักสืบที่ดีที่สุดที่ผมเคยเจอ คุณสามารถอ่านศพได้เหมือนอ่านหนังสือ คุณเคยแก้คดีฆาตกรรมยากๆ ไปราว40 กว่าคดี คุณคือตำนานในวงการนิติเวช
ตำนานที่กลายเป็นฝันร้าย เมื่อไม่มีใครเชื่อความจริงที่ฉันค้นพบ
นาที นาทีเกิดอะไรขึ้น เธอคือใครเหรอคะ
เธอคือดรนริศราชัยประสิทธิ์ หมอชันสูตรระดับประเทศ สสิ คุณรู้ไหมว่าเรากำลังพูดกับใคร เธอเป็นตำนานในวงการนิติเวช
อะไรนะ แต่เธอแค่
แค่อะไร แค่สัปเหร่อหรือ ไม่ใช่แล้วล่ะสสิ เธอดูการทำงานของเธอสิ เธอสามารถบอกสาเหตุการตายได้แม่นยำ เหมือนมีเครื่องเอ็กซเรย์ในตา เธอดูว่าคนตายด้วยอะไร กี่โมง ตายอย่างไร แค่ดูรอยแผลสักนิดเดียวอะ
แต่เธอหนีคดี เธอทำให้ดรวิชยาต้องติดคุก
ไม่ใช่หนีคดี เธอกล้าเปิดโปงความจริง ทั้งที่รู้ว่าไม่มีใครจะเชื่อ เธอทิ้งทุกอย่าง ชื่อเสียง ตำแหน่ง อนาคต เพื่อทวงความยุติธรรมให้คนตายไปแล้ว
หมอจริงๆเหรอ คนที่เราว่าเมื่อกี้อะนะกลับเป็นหมอ หมอจริงๆละ ตายละว่าสายตาไม่มีแววเลยฉันเนี่ย
เมื่อแพรดาวให้ปากคำ ทีมแพทย์เก็บหลักฐานก็เข้ามาทำงานทันที ทุกอย่างดูปกติ แต่ไม่ใช่สำหรับสสิ
เธอเล่าได้ละเอียดเกินไป เหมือนรู้จักคนตายดี
ผมก็สังเกตครับ เห็ดที่เธอถือมันขึ้นแค่ตอนกลางคืน
คืนนั้นสสิเดินผ่านป่าหลังบ้านแพรดาว เธอเห็นแสงไฟริบหรี่ เสียงคนคุยเบา
ยังไปไม่ได้ มีสองคนรู้มากเกินไป ต้องจัดการก่อน
ใครอยู่ที่นั่น
โชคดี มีแมวดำเดินผ่าน แพรดาวจึงไม่ตามต่อ
ใครกันแน่ที่รู้ว่าฉันอยู่ที่นี่
คุณฆ่าพ่อผม ดรวิชยา เขาไม่ได้บ้า คุณทำให้เขาฆ่าตัวตายในเรือนจำ
แพรดาว และฉันก็รู้ความจริงในห้องเก็บศพคืนนั้น แต่ฉันเงียบ เพราะฉันรักนาที
รักผมเหรอ แต่ทำไมคุณไม่ช่วยพ่อผมล่ะ
ฉันกลัว กลัวว่าเธอจะเกลียดฉัน
พอแล้วจบเกมนี้สักที
ฉันรู้ว่าคุณเป็นลูกด็อกเตอร์วิชยา
ฉันไม่ได้หนี <laughs> แต่ฉันซ่อนตัวนะสิ เพื่อปกปิดสิ่งที่ฉันเป็นไง ฉันจะบอกให้เอาบุญนะนะ ด็อกเตอร์วิชยาไม่ได้ฆ่าใครรู้ เขารู้ว่าฆาตกรคือใคร ฉันเลยฆ่าเขานะสิ
คุณเป็นบ้า พ่อผมบริสุทธิ์
เขาอ่อนแอนะสิ ฉันแค่ขู่เขานิดเดียว ถ้าเขาไม่ตาย คุณก็ต้องตายแทนไง
แล้วลุงสมชายกับป้าคำดีล่ะ ทำไมทำร้ายพวกเขา
พวกเขาสงสัยอดีตฉันมากเกินไปนะสิ แซ่ไม่เข้าเรื่อง
เธอมันบ้า เธอเริ่มฆ่าคนมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อยากรู้จริงเหรอ <laughs> จะบอกนิดนึงแล้วกันนะ ตั้งแต่ปีแรกที่เรียนจบแพทย์ 127 คน ไม่มีใครสงสัย เพราะฉันคือหมอ ฮ่าฮ่า
ทำไมถึง น่าเสียดายความสามารถชันสูตรของเธอ
ไม่ยากเลย ไม่มีใครรู้เท่าคนฆ่าเองหรอกนะ เนียนไหมล่ะ และตอนนี้ความลับของฉันต้องถูกเก็บเงียบตลอดไป
ไม่ อย่า นาที
แพรดาวคว้าปืนมาอย่างเงียบๆ ทั้งสองไม่ทันตั้งตัว และไม่มีเวลาต่อสู้เลยแม้แต่น้อย
3 เดือนต่อมา ตำรวจพบศพสองคนพร้อมจดหมายลาตาย เรื่องถูกรายงานว่าเป็นคดีรักไม่สมหวัง
ไม่มีใครพบตัวแพรดาวอีกเลย ณสนามบิน หญิงสาวถือพาสปอร์ตปลอม ก้าวขึ้นเครื่องบินไปยังที่ใหม่
สถานที่ใหม่ ตัวตนใหม่ และคนไข้ใหม่ๆ ที่รอการรักษาจากฉัน
ในหมู่บ้านผาหลบ ยังมีกลิ่นแปลกๆ อบอวล ไม่ใช่กลิ่นของศพ แต่เป็นกลิ่นของความตาย ที่ยังหิวกระหาย และจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้
จบแล้วจ้า โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป